คุยกัน ยามเช้า นะ เพื่อนๆวันนี้ก็ เป็นวันที่ดีเดย์ไหม ดีเดย์นะ วันดีๆวันหยุดเนาะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่12นะ เป็นวันแม่ เป็นการ ระลึกถึงพระคุณ ของแม่ นะ ที่ได้เลี้ยงดูเรามา อย่างเป็นอย่างดีทุกคน บางท่าน มีพ่อแม่ก็ ไปหาพ่อแม่เนาะ ไป เขาเรียกว่า พบปะ กับแม่กับพ่อ ไปกินเลี้ยงสังสรรค์ ทำบุญ พาแม่ไปทำบุญ ไปสวดมนต์ไปไหว้พระ เอาที่ตัวเราชอบ สบายใจ เล่าสู่กันฟัง การลงคลิปลงคอนเทนต์ก็อยู่รอบตัวเรานี่แหละครับผม ไม่มีเยอะกว่านี้แล้ว ตื่นเช้ามาก็ มีบนหัวโปรไฟล์เราหน่อยใส่โน้ตหน่อยว่าวันนี้จะทานอะไรบ้างอะไรบ้าง นะ ก็ประมาณนั้น สายๆก็ ทำอะไรต่อ กดในช่องเลี้ยวก็ได้นะเต้น ร้องรำทำเพลงตามที่ใจเราชอบ ก็ไปดูคลิปเพื่อน ดูคลิปโฆษณาเพื่อนด้วยนะ ดูให้เป็นด้วยนะ ถึงจะมีรายได้เนาะเพื่อน <laughs> นะ ก็ ช่องคุณคิดอะไรอยู่ ข้อความ ใส่ไป วันนี้เป็นวันแม่ขอให้แม่มีความสุข ดูคลิปเพื่อนดูแดชบอร์ด ส่งภาพนิ่ง รูปในอ้อมกอดกับแม่หรืออยู่ด้วยกันในสังคมครอบครัว ก็ดูคลิปเพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ดูฟีดนอกฟีดใน ปฏิสัมพันธ์กัน ได้เวลาส่งคลิปยาวอีกแล้วแบบนี้ stream ไม่มีก็คลิปยาวนี่แหละตั้งแต่90วินาทีเป็นต้นไปอ่ะ3นาที4นาที5นาทีบางคนก็8นาทีก็ดูกันไป นะให้กำลังใจกันแต่เหมาะสมที่สุดคือ3นาทีกว่าๆเนาะคลิปยาวคลิปสั้น short คลิปสั้น15วินาทีถึง3วินาทีถึง15ใช่ไหม พอจาก 3 วินาทีถึง 90 วินาทีเป็นคลิปสั้นใช่ไหม คลิปสั้นเรียวนะ ก็อยู่ในวงอย่างเงี้ยเพื่อนๆ แล้วก็ทำในกรอบกติกาที่เขาวางไว้หมายถึงว่าอยู่ในอย่าให้ผิดกฎชุมชนลงคลิป ก็ประมาณนี้เพื่อนๆนะ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีวันแม่นะ พรุ่งนี้ <laughs> สวัสดีครับ